ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านครับผม มาเจอกัน ช่วงเย็นๆครับ โอ้หลังจาก เปลี่ยนคัปปิ้งปั๊มไปครับเปลี่ยนยอยปั๊มมาแหละ เดี๋ยวมา test ดูครับผม แล้วก็ test ระบบเช็คระบบครับ ZX สามห้าศูนย์ H ขีด ห้า จี ครับ ตอนนี้ชั่วโมงปฏิบัติการก็ นานพอสมควรครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง แล้วก็จะมีเจ้ายักษ์ใหญ่ครับอยู่ข้างในนั่นนะครับ ขับรถตามครับผมขับรถตาม ลองเทสดูว่ามีตรงไหนรั่วบ้าง ระบบได้หมดครับเร็วแรงปกติ คันนี้โอเวอร์ฮอนไปแล้วครับโอเวอร์ฮอนไปเมื่อสองปีที่แล้วครับผมจะสามปีแล้ว กรกฎานี้ก็สามปีแล้วครับผม จากที่โอเวอร์ฮอนไป ก็มียอยคัปปิ้งที่มันแตกครับ ชุดก่อนตอนที่โอเวอร์ฮอนยังมันยังไม่แตกครับ มันยังใช้งานได้ปกติครับ ก็เลยเพิ่งแตก รถงาน งานหินครับงานหิน ครับก็ต่อกันเลยครับ โอ้ ขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงครับ แบตดันหมดครับผม ก็เจอกัน ก็มาเจอกันครับผม คันนี้ เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดเราโอเวอร์ฮอนครับ เดี๋ยวโอเวอร์ฮอนชุดใหญ่ครับพรุ่งนี้ โอเวอร์ฮอนชุดใหญ่พรุ่งนี้ วันนี้มาเปลี่ยนคัปปิ้งปั๊มครับผมมาแก้รั่วซึมปั๊มนิดนึง อ่า แขนไม่ได้ร้าวนะครับตรงนั้นน่ะแต่ลูกค้าเขาอยากเสริมความแข็งแรง อืม ฝั่งนู้นก็เจ้าสี่เจ็ดศูนย์ครับ งานหินครับงานหิน งานหิน ต้องเจอรถหินหิน รถไม่ไหวครับ รถไม่ค่อยไวเท่าไหร่ไม่เน้นไวแต่เน้นแรงครับเน้นขุดแรงๆขุดเข้าเข้าขุดหนักๆหมัดฮุกครับหมัดฮุกอัปเปอร์คัต ไม่ใช่หมัดแยบครับ วันนี้ก็ โอ้ กว่าจะเสร็จก็ เย็นเลยครับ ฝนไล่อีก ทุลักทุเลพอสมควร โอ้ยมาอีกแล้ว หินไม่มีหินดำเลยนะ หินมีแต่ขาวๆนะ เพิ่งระเบิดเมื่อเมื่อเย็นครับ ระเบิดเมื่อเย็น น่าจะ ไม่นานนะก็ ตักถึงสองทุ่มครับ ตักถึงสองทุ่ม มันเล่นงานใหญ่บ้างครับหลังจากเล่นงานพวกร้อยยี่ซะเยอะเลย ร้อยยี่สองร้อยซะเยอะเลย นี่ก็มาเล่นเจ้า สามร้อยครับ สามสิบห้าตันกันไปเลยครับ พรุ่งนี้ก็ชุดใหญ่ครับผมปั๊ม control สวิงครับ ปั๊ม control สวิง overhaul ครั้งใหญ่ชุดใหญ่ เมื่อสามปีที่แล้ว overhaul คันนี้ครับ แต่อีกคันหนึ่งออกมา ใกล้เคียงกันครับผมแต่ยังไม่ได้ overhaul ก็ สู้น้ำมันไม่ไหวครับ น้ำมันแพงก็เลยต้อง overhaul ดีกว่าครับผม น้ำมันนี่ถังละพันกว่าบาทพันกว่าบาท โอ้ไม่ไหวครับ ค่อนข้างที่จะ เปลืองพอสมควรครับ เปลืองพอสมควรเลย ขับแมคโครก็ได้ดีกว่า ขับ รถดำครับ ได้ดีกว่าขับรถดำ รถดำนี่ขึ้นลงขึ้นลงครับ เดี๋ยวไปตาช่างก็ต้องช่างตาช่างอีก แล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงแมคโครรอตักใส่อย่างเดียวครับ ตักงัดตักใส่อย่างเดียว ไม่ต้องเรื่องมากครับผม โอ้หินไม่ค่อยสวยเด้นี่ เป็นเหมือนหินทราย เป็นเหมือนหินทราย โอ้โหขอโทษครับ กำลังบรรเลงครับผม มาแล้วรถดำต่อๆกัน เป็นขบวนเลยครับ เอาละ โอ้ ปะทะกันแล้ว สามห้าศูนย์ปะทะสี่เจ็ดศูนย์ครับ โอ้ย มาอีกแล้ว ครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันพรุ่งนี้ครับผมว่า จะ เป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่ ซ่อมไปแล้วพรุ่งนี้มาทำอีกครั้งหนึ่งครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ